เช้านะครับ วันพุธนะครับ 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ และ 5 ทุ่ม อันนี้ผมบอกให้นะที่ผมพูดนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวผมนะ ผมทำแบบนี้นะครับ มีผู้ติดตามเป็นหมื่น เพื่อนลองดูนะครับ แต่ช่องอื่นบอกว่าไม่จริงหรอกก็เรื่องของมึง แต่ผมทำแบบนี้มันได้แบบนี้นะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับ 9 โมงนะครับ กับ 1 ทุ่ม วันพฤหัสนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ เพื่อน ผมให้ข้อมูลเพื่อนจริง ๆ เลยนะ วันศุกร์นะครับ เช้าเพื่อนไม่ต้องไปลงคลิปนะ ลงยังไงคนก็ไม่ค่อยดูหรอกครับ เพื่อนไปลงตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามเพราะคนกำลังจะกลับบ้านช่วงนั้น <laughs> อันนี้เทคนิคผมนะเพื่อน วันศุกร์นะครับ เพื่อนไปลงตอนนี้นะครับ บ่ายโมงถึงบ่ายสามนี่ผมบอกหมดเลยนะ ไม่กักเลยนะเพื่อน เพื่อนไม่เชื่อผมนะ แล้ววันศุกร์ตอนกลางคืนเพื่อนไม่ต้องลงคลิปนะครับ รถมันติดไม่มีใครมาดูของเพื่อนหรอกครับ ลงไปก็เสียเวลาเปล่า อันนี้ผมมีเหตุผลทั้งหมดนะเพื่อนไปลงแบบผมดูนะครับ แล้ววันเสาร์นะครับ เวลา 11 นาฬิกานะครับ เพราะวันเสาร์ตอนเช้าส่วนใหญ่นะครับ คนทำงานมันตื่นสาย เพื่อนลงตอน 11 นาฬิกานะครับ แล้วอีกเวลาหนึ่งนะครับ มันไปเที่ยวทั้งวันนะครับ แล้วมันจะกลับมานะครับ ตอน2 ทุ่มเพื่อนค่อยลงคลิปนะครับ ฉะนั้นวันเสาร์ให้ลงตอน 11 นาฬิกาและตอน2 ทุ่มนะครับ ส่วนวันอาทิตย์นะครับ เพื่อน คนจะตื่นมาซักผ้ากันเยอะ ไปทำบุญใส่บาตรกันเยอะนะครับ นี่ผมมีเหตุผลด้วยนะ ที่ผมโพสต์ในเวลาไหน ผมไม่ได้นั่งเทียนนะครับ 7 โมงถึง 8 โมงหลังใส่บาตรเสร็จแล้ว คนจะมานั่งไถ TikTok กันนะครับ เพื่อนลงคลิปตอนเลยวันอาทิตย์นะครับ 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ และตอนเที่ยงวันอาทิตย์เพื่อนลงไปเลยนะครับ ไม่ดังมาเตะผมนะครับ แล้ววันอาทิตย์ตอน 4 โมงเย็นเพื่อนลงคลิปนะครับผมทวนรายละเอียดนะครับ เพื่อนเผื่อบางคนเพื่อนอาจจะตามไม่ทันนะครับ ผมเอาข้อมูลที่ผมทำช่องผมณตอนที่มีผู้ติดตามอยู่หลักพัน 2,000 3,000 มาเปิดให้เพื่อนฟังนะครับ อาจไม่เชื่อผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมทำมาแล้วนะครับ แล้วผมเก็บข้อมูลคือผมไม่นั่งเทียนไง